มาแล้วครับขบวน 532 นะครับ วันนี้ก็ได้ GEA อีกเช่นเคยนะครับ GEA 4546 นะครับ ไอ้4536 นะ 4536 หรือว่า 4546 ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ GEA 4536 นะครับ ทำขบวนมานะครับ